ปลาช่อนหน้าหนาวฤดูหนาวถือเป็นช่วงตกปลาที่มักมีปัญหากับนักตกปลามากที่สุดทั้งด้วยอากาศหนาวเย็นที่ส่งผลต่อนักตกปลาโดยตรงและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเหยื่อของปลาในช่วงนี้ด้วยเพราะอะไรหน้าหนาวปลาช่อนถึงกินเหยื่อยากหรือไม่ค่อยกินเหยื่อเท่าที่ควรเหมือนช่วงฤดูอื่นๆนั่นเป็นเพราะปลาช่อนเป็นสัตว์เลือดเย็นอุณหภูมิร่างกายของพวกมันแปรผันตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมโดยรอบ ล่าวคือเมื่ออยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงอุณหภูมิร่างกายก็จะสูงตามไปด้วยแต่ในทางกลับกันเมื่ออยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิตม่ำอุณหภูมิของร่างกายของมันก็จะต่ำลงไปด้วยซึ่งสัตว์เลือดเย็นเหล่านี้นั้นจะมีความคล่องตัวเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่อบอุน่นและค่อนข้างเฉยชาชา้าเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เย็นและด้วยอากาศที่เย็นจะทําให้การไหลเวียนเลือดชา้าเลือดทําหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเพื่อให้กําลังงานกับกล้ามเนื้ กลายเป็นพลังงานเคลื่อนที่ของผู้มันเมื่อการเคลื่อนที่ที่ช้าลงการใช้พลังงานน้อยลงก็จะส่งผลต่อการเผาผลาญอาหารน้อยลงเช่นกันความอยากอาหารจึงน้อยลงตามไปด้วยในหน้าหนาวยามเช้าเช้าเราจึงมักจะเห็นปลาช่อนขึ้นมาลอยตัวนิ่งๆเพื่อรับเอาความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อให้การไหลเวียนโลหิตในร่างกายดีขึ้นดังนั้นกิจกรรมต่างๆของปลาในฤด,ดูหนาวจึงเริ่มช้ากว่าปกติแล้วปลาช่อนกินเหยื่อหรือไม่ แน่นอนว่าปลาช่อนต้องกินเหยื่อเพื่อการดำรงชีวิตของมันอยู่แล้วถ้าไม่กินก็ขคม่องเท่งลอยตุบป,ป่องแน่ๆเพียงแค่ไม่เข้ากินหวือวาไล่กัดตุมตามเหมือนหน้าฝนหรือหน้าอื่นๆเพราะมันต้องสงวนพลังงานไว้สำหรับปรับอุณหภูมิร่างกายของมันให้อยู่รอดต่อไปในฤดูหนาวแนวทางการตกปลาช่อนหน้าหนาว 1. เริ่มบอ,อกตกช่วงมีแดดร้อนๆน้ำอุน่น ในช่วงที่อากาศหนาวมากๆเมื่อเริ่มมีแดดตอนอนในช่วงเช้าและเย็นปลาก็จะมักลอยขึ้นมาลอยตัวรับแสงแดดเพื่อเก็บความร้อนเข้าไปช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายของมันเมื่อร่างกายมีความอบอุน่นมันก็พร้อมที่จะเข้าฮุบเหยือ่อช่วงเวลานี้จึงมีโอกาสสูงที่จะได้ตัวพวกมันโดยช่วงเวลาก็เริ่มตั้งแต่มีแดดออกประมาณ8โมงเช้าไปจนถึง4โมงเย็น 2. ปรับเปลี่ยนเหยื่อที่ใช้ หลายๆครั้งที่เหยื่อตัวเด็ดตัวหมานที่เคยลากปลาช่อนขึ้นมาจากไม้เดิมๆหลายสิบตัวแต่พอเข้าหน้าหนาวเหยื่อตัวเดิมตัวหมานกับไม้ประจํากลับทําผลงานไม่ได้ทั้งที่เห็นปลาลอยตัวก็อาจต้องปรับเปลี่ยนตัวไม้เปลี่ยนแอคชั่นในการลากลากช้าลงกว่าเดิมหรือลากหยุดลากหยุดในจุดที่คิดว่ามีตัวเช่นจากเหยื่อที่ใช้ความเร็วอย่างกบไม้กบกระโดดกบสับ ก็เปลี่ยนมาใช้เหยื่ยอขบยางเน้นที่มีใบหลิวด้วยก็จะเพิ่มโอกาสในการยุ่ยยวนมันมากขึ้นหรือหากหมายที่มีพืชน,น้ำน้อยก็ลองใช้เหยื่อสปินเนอร์เหยื่อพวกระยางที่เลียนแบบปลาธรรมชาติมากที่สุดแต่หากลองเหยื่อใหม่แทบหมดกลองก็ยังไม่กินก็อาจต้องเปลี่ยนแนวไปใช้เหยื่อจริงอย่างเหยื่อเขียบเป็นก็จะเพิ่มโอกาสมากขึ้นได้เช่นกัน 3. ารส่งเหยื่อลงไปหาถึงที่ในบางไม้เช่นบ่อดินน้ำลึก ไม่เห็นปลาขึ้นมาลอยตัวก็เป็นไปได้ว่ามันลงไปอยู่บริเวณน้ําลึกหมดแล้วเพราะช่วงระดับน้ําลึกนั้นน้ําจะอุ่นมากกว่าช่วงน้ําตื้นโดยเฉพาะในวันที่อากาศหนาวเย็นนักตกปลาก็อาจต้องส่งเยือพวกปลักดําลึกกระดีเล็กสปูนสปินเนอร์เบดหรือพวกหนอนอยางลงไปเคาะไปก่อกวนมันด้านล่างรอช้าๆให้ปลาสนใจแล้วมันอาจจะเข้าหุบกิน 4. ตื้ นักตกปลาหลายๆท่านมักจะทอใจมือหัวเหยื่อไปห้าหกไม้แล้วไม่มีปลาโผล่หัวมาไล่หรือกัดเหยื่ออีกทั้งชอบย้ายจุดไปรื่อเปืือยซึ่งด้วยอากาศที่เย็นนี่แหละที่มันทําให้ปลามันไม่คล่องแคล่วที่เกียจแต่มันก็จะซุ่มอยู่ณจุดจุดนั้นนั่นเองนักตกปลาจึงควรตีตื้นณจุดเดิมเพิ่มมากกว่าเดิมและควรลดความเร็วในการลากลงด้วยราะความสําเร็จนั้นมักแลกมาด้วยความพยายามซ้ําๆเสมอ 5. ดูสภาพอากาศก่อนออกตกโดยหากอากาศเย็นไม่มีลมก็ยังมีโอกาสในการตกการเข้ากินเหยื่อของปลาช่อนอยู่แต่ถ้ามีลมด้วยนอนห่มผ้าอยู่บ้านดีกว่าเพราะแค่อากาศหนาวหรือเย็นปลาก็เข้ากินยากอยู่แล้วยิ่งหากมีลมด้วยปลาแทบจะไม่สนใจอีกทั้งนักตกปลาเองจะหนาวเหน็บไม่สนุกไปกับเกมอีกด้วยดังนั้นหากสภาพอากาศเป็นแบบนี้นอนอยู่บ้านดีสุดครับ ครับเหล่านี้ก็เป็นเรื่องราวและแนวทางของการตกปลาช่อนในหน้าหนาวซึ่งเริ่มฤดูการประมาณกลางเดือนตุลาคมไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็ปรับประยุกต์ทดลองกันไปตามแนวทางที่ได้เสนอไปก่อนนะครับหรือนานาท่านใดมีเทคนิคแนวทางเพิ่มเติมก็สามารถแบ่งปนันด้วยการคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก่อนจากกันขอฝากร้านไทยบ้านฟิชชิงร้านจำหน่ายขายเยืบปลอมและอุปกรณ์ตกปลาต่างๆทั้งปลีกและส่ง ทางเพจเ a c บุ๊ก k l a z a d า s o p p ป e และ Tik Tok อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับสวัสดีครับ